ยำไข่ดาวค่ะ เป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับข้าวก็แซ่บ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะ เริ่มต้นที่หั่นผัก ผักชีไทยค่ะ ปริมาณผักนี่แล้วแต่มักเนาะ ขึ้นฉ่าย แล้วก็ต้นหอม มะเขือเทศค่ะ ใส่ไปสักลูกหนึ่งมะเขือเทศ แล้วก็หอมใหญ่ ถ้าหัวใหญ่ก็ใส่แค่ครึ่งเดียวค่ะ แล้วก็บักนาว บักนาวนี่สิใส่ไปสักสองลูกค่ะ แล้วก็หั่นพริกเขียวแดง พี่น้องสิเลือกหั่นหรือเลือกตำเอาก็ได้ค่ะ แล้วแต่มัก ไผอยากต้องการให้เผ็ดก็ตำเอา ไผต้องการให้รสบ่จัดปานใดก็หั่นค่ะ แล้วก็มาเริ่มทอดไข่ มื้อนี้สิใส่ไข่ไปทั้งหมดสี่ฟองค่ะ เมื่อกี้ได้ไข่แฝดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ เวลาได้ไข่แฝดน่ะดีใจดีใจ ทอดไข่สิ ไข่ดาวจริงๆ เพิ่นบ่กลับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ต้องการให้มันสุก ต้องการให้แข็งแน่ค่ะ ก็กลับอีกด้านหนึ่งทอด ให้สุกเสมอทั้งสองด้าน รู้สึกว่าผิดหวังก็ทอดไข่ดาวเนาะ ทอดบ่สวยเลยค่ะ แต่ก็บ่เป็นอุปสรรคเนาะ เวลาเอามายำ ยำแซ่บก็พอแล้ว ปลอบใจเจ้าของพี่น้อง หลังจากทอดไข่เสร็จก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วก็มาเริ่มหั่น ชิ้นนี้แล้วแต่มักค่ะ ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยเนี่ย ตามใจเลย สำหรับแอดนี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ หั่นหั่นหั่นแล้วก็สับแบ่งครึ่งพอเลย จะได้ชิ้นประมาณหนึ่งคำพอดีค่ะ ส่วนพี่น้องสิหั่นชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยตามใจเลยค่ะ เอาที่เจ้าของมักเจ้าของชอบ การเตรียมไข่ก็เสร็จแล้วค่ะ มาเริ่มยำกันเลย ใส่น้ำตาลเขียวลงไป 1 ทัพพีค่ะ น้ำปลาส่ำกัน 1 ทัพพี แล้วก็บีบบักนาวลงไป 2 ลูกค่ะ บักนาว 2 ลูกจะได้น้ำประมาณ 1 ทัพพีพอดี แต่ว่าต้องมีน้ำแน่เด้อค่ะ ถ้าบักนาวบ่ค่อยมีน้ำก็เพิ่มปริมาณเอาเนาะ บีบบักนาวเสร็จแล้วก็คนๆ ทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่ผงนัวลงไป พริกแดงจินดา เขียวแดง สีสิได้สวยๆ ค่ะ แล้วก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมเบิ่งค่ะ ชิมแล้วรสเปรี้ยวเด่นโพด ขอเติมน้ำปลาลงไปอีกนิดนึงค่ะ ต้องการเพิ่มความเค็ม โคเล่โคเล่ให้เข้ากัน แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เสร็จแล้วค่ะ ยำไข่ดาว ท้ายคลิปเบิ่งแล้วถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ยำไข่ดาว รสแซ่บๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เฮ็ดง่าย ใช้วัตถุดิบน้อย แป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว มาค่ะ มากินนำกัน